สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันพุธที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับดิฉันสิริวัฒนากรพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ SET Index ก็แกว่งตัวในกรอบแคบ หลังประธานาธิบดีทรัมป์ก็สั่งระงับการเจรจามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่กับประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ไปจนถึงการเลือกตั้งและขณะที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของธนาคารกลางสหรัฐและสหภาพยุโรปเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งการใช้จ่ายด้านการคลังเพื่อสนับสนุนภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจก่อนที่จะเกิดผลกระทบที่เลวร้ายทางเศรษฐกิจค่ะ เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสามจุดหกสอง จุด เพิ่มขึ้น สามจุดสี่เจ็ด จุด หรือ ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่จุดห้าแปด ล้านบาท ส่วนรายการของร้อนหุ้นอินไซด์วันนี้ขอนำเสนอบริษัท เค แอนด์ เค Superstore Southern จำกัดมหาชนหรือ เค เค ที่ประเดิมเข้ามาซื้อขายวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ วันแรกวันนี้ โดยทำผลงานได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจค่ะ เปิดเทรดวันแรกที่ สองจุดสี่ศูนย์ บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ จากราคา ไอ พี โอ ที่ ศูนย์จุดแปดแปด บาทต่อหุ้น ขณะที่ในระหว่างชั่วโมงเทรดค่ะราคาหุ้นปรับตัวขึ้นไปสูงสุดที่ สองจุดสี่หก บาท ลงต่ำสุดที่ หนึ่งจุดแปดแปด บาท ก่อนจะมาปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ สองจุดสามศูนย์ บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่สอง บาท หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หกร้อยสี่สิบจุดแปดเก้า ล้านบาทสำหรับ เค เค ดำเนินธุรกิจค้าปลีกและค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภคภายใต้ร้านชื่อ เค แอนด์ เค Superstore จำนวน ยี่สิบแปด สาขา ครอบคลุมพื้นที่ในจังหวัดสงขลา พัทลุง และสตูล รวมถึงบริษัทมีศูนย์กระจายสินค้าจำนวนหนึ่งแห่งในอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา บริษัทมุ่งเน้นการดำเนินธุรกิจภายใต้แนวคิด ซื้อของครบพบของถูก ถูกทุกวันที่ เค แอนด์ เค ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ โดยจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคมากกว่า แปดพัน รายการด้านนายกวิทย์พงศ์สิริธนนนท์สกุล กรรมการผู้จัดการ เค เค เปิดใจหลังนำหุ้นเข้าเทรดว่า รู้สึกดีใจและพอใจกับราคาหุ้น เค เค เปิดที่ สองจุดสี่ศูนย์ บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าสอง บาท คิดเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ จากราคา ไอ พี โอ ที่ ศูนย์จุดแปดแปด บาท ซึ่งสะท้อนว่านักลงทุนมีความเชื่อมั่นในพื้นฐานธุรกิจของบริษัท และความมั่นใจถึงศักยภาพของบริษัทที่จะเติบโตต่อเนื่องในอนาคต สำหรับเงินที่ได้จากการระดมทุนในครั้งนี้จะนำไปใช้ดำเนินการขยายสาขาเพิ่มอีก สาม สาขา ส่วนที่เหลือจะนำไปชำระหนี้ของธนาคาร และเพื่อสร้างความแข็งแกร่งและมั่นคงให้กับบริษัทต่อไป โดยคาดว่าภายหลังการเพิ่มสาขาแล้ว จะทำให้มีบริษัทมีรายได้เติบโตยิ่งขึ้น และตั้งเป้าหมายว่าในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ จะมีรายได้รวมเพิ่มขึ้นแตะที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท จากปัจจุบันบริษัทมีสาขาทั้งหมด ยี่สิบแปด สาขา ประกอบด้วยสาขาในจังหวัดสงขลา ยี่สิบห้า สาขา แบ่งเป็นในหาดใหญ่ สิบเก้า สาขา และจังหวัดใกล้เคียงอีก หก สาขาและจะสามารถขยายสาขาเพิ่มเติมในพื้นที่จังหวัดพัทลุง สอง สาขา และสงขลาอีก หนึ่ง สาขา ซึ่งภายหลังที่ขยายสาขาครบ สาม สาขา จะทำให้มีสาขาทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด สาขาสำหรับแผนการก่อสร้างและขยายสาขานั้น จะแบ่งเป็นการเช่าที่ดินและสร้างอาคารแบบชั้นเดียว ขนาด สี่สิบสี่ ตารางเมตร ด้วยเงินลงทุน สิบสอง ล้านบาทต่อสาขา ซึ่งบริษัทจะเลือกทำเลบริเวณชานเมืองและตัวเมืองที่มีคนสัญจร ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทั้งนี้ เค เค มีโครงสร้างผู้ถือหุ้นหลักหลัง ไอ พี โอ คือ กลุ่มครอบครัวสิริธนนนท์ถือหุ้น หกสิบห้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ บริษัทมีนโยบายจ่ายปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นในอัตราไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิภายหลังจากหักภาษีและทุนสำรองตามกฎหมาย เรียกได้ว่า เค เค ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจนักลงทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังกันที่ YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการของร้อนหุ้นอินไซด์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกา วันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ